ตอนที่714เขาจะขึ้นครองบัลลังก์ผมเชื่อในแสง ปาฏิหาริย์จะต้องเกิดขึ้นถ้ามีคนพูดกับจินมู่เช่นนี้เขาจะต้องตอบแบบเดียวกับบทสนทนาข้างต้นโดยไม่ลังเลอย่างแน่นอน คุณจะถามว่าทำไมก็เพราะเขาได้เห็นปาฏิหาริย์กับตาตัวเองนะสิพวกหลิงเยวียนลุยงานเต็มสูบเชียวนะคนอื่นอาจวาดการ์ตูนเป็นงานแต่เมื่อพวกเขาวาดการ์ตูนขึ้นมาถึงกับถวายชีวิต จินมู่สาบานว่านี่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องอายุสมัยเขายังเป็นวัยรุ่นอยากเก่งที่สุดเหมือนว่าจะ7 รอบในคืนเดียว แต่แม้ว่าในเวลานั้นก็เทียบไม่ได้กับภาพที่เขาได้เห็นเป็นประจักษ์พยานในช่วงเวลาไม่กี่วันนี้เลย1 วัน 2 วัน 3 วันหลิงเยวียนและผู้ช่วยนอกจากกินข้าวแล้วได้นอนซะที่ไหนพวกเขาไม่ได้นอนเลยพวกเขากินแล้ววาดวาดแล้วกินวนไปเช่นนี้ นอกจากกินข้าวในสายตาของพวกเขาเหลือเพียงการ์ตูนวันที่3จินมู่ชักจะกลัวแล้วเขาเริ่มรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาแล้วจริงๆร่างกายของคนพวกนี้ไม่มีปัญหากันบ้างเลยหรือถ้าคนคนหนึ่งไม่นอนเป็นเวลา3 วันยังพอเข้าใจได้การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าคนเราสามารถไม่นอนได้หลายวันจริงๆการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยังระบุว่าการเรียงลำดับตัวอักษรไม่จำเป็นต้องส่งผลต่อการอ่านยกตัวอย่างเช่นประโยคนี้ที่ตัวอักษรยุ่งเหยิงไปหมดฟหกดเอกอาสว แต่ไม่ใช่เรื่องปกติแล้วที่คนกลุ่มนี้ไม่นอน3 วัน 3 คืน ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลสักหน่อยจินมู่เสนอแนะปรากฏว่าถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยทุกคนอยู่ในสภาวะที่ดีอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทุกคนตบหน้าอกเพื่อบอกว่าสุขภาพของพวกเขายังแข็งแรงดี อย่างไรก็ตามทุกคนก็รู้สึกว่าแปลกเช่นกันไม่ง่วงเลยก็ไม่เข้าท่านะต้องนอนสักพักจริงๆไม่อย่างนั้นต้องเป็นเรื่องแน่ๆดังนั้นทุกคนจึงพยายามนอนหลับมหัศจรรย์มากทุกคนผล็อยหลับในทันทีนี่คือความมหัศจรรย์ของยาชูกำลังของแบบนี้จะทำให้คนเรากระปี้กระเป๋าแต่ไม่สามารถทำให้คนตื่นตัวจนนอนไม่หลับอยากนอนก็สามารถนอนได้ นอนหลับไปหลายชั่วโมงอยากตื่นก็สามารถตื่นได้เพียงแต่การทำเช่นนี้จะสิ้นเปลืองผลลัพธ์ของยาชูกำลังเห็นได้ชัดว่าไม่มีปัญหาอะไรทุกคนวางใจและลงมือทำงานต่อไปหลิงเยวียนไม่กล้าให้ทุกคนอดหลับอดนอน7 วันจริงๆสิ้นเปลืองผลลัพธ์ของยาชูพลังก็ช่างเถอะ เขาถึงขั้นบังคับให้ทุกคนนอนสักพักเมื่อรู้สึกนอนไปเพียงพอแล้วค่อยเรียกพวกเขาตื่นขึ้นมาวาดรูปต่อ ทุกคนผลัดกันไปนอนโดยทั่วไปแล้วว่าจะเริ่มสับเปลี่ยนกันตั้งแต่เช้ามืด ถึงแม้ยาชูกำลังจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าคนกลุ่มนี้ยังมีกำลังวังชาโดยที่ไม่นอนเป็นเวลา7 วันก็ออกจะเหมือนเวทมนต์เกินไปสักหน่อย ไม่รู้ว่าการ์ตูนเรื่องใหม่ดูเดือดเกินไปหรือเปล่าเพราะในเวลานี้คนกลุ่มนี้ดุดันเหลือเกิน คำพูดที่เปล่งออกมาล้วนแต่รุนแรงบ้างก็บำเพ็ญเซียนจงเจริญบ้างก็นอนทำไมฟ้าต้องลุกขึ้นมาลุยบ้างก็ข้าคือบุรุษสตรีที่ทรงพลังที่สุดในค่ำคืนนี้ มีหนำซ้ำยังมีการเล่นปรัชญาเช่นยายต้องนอนยาวยามมีชีวิตตายไปก็ได้นอนยาวแล้ว สรุปได้เป็นความหมายเดียวคนจริงใครเขานอนกัน1 ใน 3ของเวลาชีวิตคนเราใช้ไปกับการนอน นั่นก็เพียงพอแล้วหลินเยวียนเองก็งีบหลับให้พอเป็นพิธีเช่นกัน ตราบใดที่เขายังสามารถทำงานเสร็จเขาไม่อยากเลือกที่จะกลับไปนอน3 วัน 3 คืน ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาซึ่งสมาชิกในสตูดิโอลุยวาดการ์ตูนจินมู่ก็ถูกหลายฝ่ายรุมเร้าอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากสตาร์ไลท์จากเว็บไซต์และจากบล็อกเหตุผลนั้นง่ายดายเหลือเกินเมื่อวันเวลาขยับเข้ามาใกล้ขึ้นทุกคนต่างก็อยากรู้ว่าอิงจือจะหาทางลงจากคำคุยโวบนบล็อกในครั้งนั้นได้อย่างไร จนกระทั่งวันที่ 4 การรุมเร้านี้จึงน้อยลงในที่สุดอยากทำยังไงก็ทำเถอะไม่มีทางลงแล้วละไม่ว่าอย่างไรก็ไม่มีใครเชื่อเชื่อกับผีสิชาวเน็ตล้วนคิดว่าอิงจือบ้าไปแล้วขณะเดียวกันทุกคนก็แสดงความเข้าอกเข้าใจภายใต้แรงกระตุ้นมหาศาลเช่นนั้นอิงจือจะพูดจาเหลวไหลออกมาบ้างย่อมเข้าใจได้ ชาวเน็ตเห็นใจอิงจือท่าทีของพวกเขาจึงค่อนข้างเปิดกว้างและอดทน ไม่มีใครเยาะเย้ยคำคุยโวของอิงจือและไม่มีใครพูดว่าประเดี๋ยวอิงจือคงถูกตบหน้าหัน ไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงเรื่องที่จะถูกตบหน้าหันเมื่อเทียบกับความเจ็บปวดจากการถูกตบหน้าการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมของปู้ลั่วในครั้งนี้ต่างหากคือหายนะที่แท้จริง ราคาที่ต้องจ่ายปรากฏขึ้นแล้วปริมาณการเข้าชมเว็บไซต์เหรียญเมืองลดลงทุกวันและลดลงอย่างเห็นได้ชัด ในทุกๆวันเมื่อนักเรียนประถมแห่งความตายมีการอัปเดตปริมาณการเข้าชมจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นั่นยิ่งเป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นว่าทั้งเว็บไซต์อาศัยนักเรียนประถมแห่งความตายคอยค้ำยัน เหมือนกับว่าทุกคนบนเว็บไซต์นี้ล้วนเป็นปรสิตบนร่างกายของนักเรียนประถมแห่งความตาย วันที่ 5 ไม่มีใครรบกวนจินมู่อีกต่อไป ทางเว็บไซต์ยอมแพ้แล้วจริงๆล่มสลายไปเถอะเหนื่อยแล้วในเวลานี้บางทีอาจมีเพียงฮานจี้เหมยซึ่งยังยืนหยัดอย่างยากลำบาก ทุกๆวันฮานจี้เหมยจะคอยให้กำลังใจและพูดปลุกใจเหล่าบรรณาธิการตัวอย่างเช่นคำพูดจำพวกเราดึงตัวนักเขียนการ์ตูนหน้าใหม่ที่เก่งๆมาได้อย่างแน่นอน ถึงแม้คำพูดเหล่านี้จะไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงก็ตาม ถ้าเกิดอัจฉริยะอย่างอิงจือในตอนนั้นปรากฏตัวขึ้นในหมู่นักเขียนการ์ตูนที่มีระดับไม่สูงของเหรียญเมืองขึ้นมาล่ะ น่าเสียดายที่ทุกคนรู้ว่านี่คือถ้าเกิด ต่อให้ถ้าเกิดนี้เกิดขึ้นจริงด้วยปริมาณการเข้าชมของเหรียญเมืองในขณะนี้จะสามารถรั้งอัจฉริยะระดับนี้ได้จริงหรือ และเมื่อถึงวันที่ 6 อัจฉริยะยังไม่ปรากฏตัวนักเขียนการ์ตูนบางคนซึ่งถูกเหรียญเมืองดึงตัวมาเริ่มยอมแพ้แล้ว พูดง่ายๆก็คือพวกเขาตัดตอนผลงานของตนเอง ปริมาณการเข้าชมของเว็บไซต์ต่ำเกินไปผลงานของพวกเขาไม่มีคนอ่านเลยโดยทั่วไปชาวเน็ตเปิดเว็บไซต์เพื่อดูการอัปเดตของยอดนักสืบชูออยหลังจากนั้นจึงปิดเว็บไซต์ไป หันหน้าไปก็พบว่าทุกคนตรงไปยังปู้ลั่วการ์ตูนเพื่อหาการ์ตูนยอดนิยมอ่าน แม้แต่ผู้อ่านยังมีแค่ไม่กี่คนนักเขียนการ์ตูนในเหรียญเมืองจึงไม่มีแรงในการอัปเดตตอนใหม่ ค่อยๆเฉาตายแต่จะไม่มีการเฉาตายที่แท้จริงท้ายที่สุดแล้วจะมีผู้คนติดตามการอัปเดตบนเว็บไซต์ไปจนกว่านักเรียนประถมแห่งความตายจบ คำอธิบายที่ชัดเจนกว่านี้คงจะเป็นประคองลมหายใจสุดท้ายและนักเรียนประถมแห่งความตายคือผู้มอบลมหายใจเฮือกสุดท้ายให้แก่เว็บไซต์ ในวันที่ 7 แม้แต่ฮานจี้เหมยก็หยุดให้กำลังใจบรรณาธิการเพราะเธอรู้ว่าการคาดหวังว่าบรรณาธิการจะเฟ้นหานักเขียนการ์ตูนหน้าใหม่มากฝีมือนั้นไม่ใช่เรื่องจริงอีกต่อไป แต่เธอยังคงไม่ยอมแพ้ เธอทุ่มเทอย่างหนักเพื่อติดต่อกับนักเขียนการ์ตูนซึ่งเธอรู้จักจากการทำงานให้กับปู้ลั่วการ์ตูน เธอพยายามโน้มน้าวพวกเขาให้มาเผยแพร่ผลงานใหม่บนเหลียนเมิง เธอหวังว่าจะมีสักสอง ไม่ สองคนอาจจะหรูเกินไปหน่อย มีสักคนก็ดีมากแล้ว เธอหวังว่าจะมีนักเขียนการ์ตูนระดับเทพสักคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ อย่างน้อยก็สามารถช่วยเติมเต็มสักหลุมหนึ่งในเหลียนเมิง การกระทำนี้เป็นการละเมิดจรรยาบรรณในการทำงานของเธออย่างร้ายแรง ก่อนหน้านี้เธอไม่ต้องการดึงคนจากนายจ้างเก่าของเธอ เธอต่อต้านเรื่องพรรค์นี้สุดใจด้วยซ้ำไป แต่เวลานี้เธอจะมาสนใจสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เธออยากกอบกู้ความสูญเสียของเว็บไซต์ หลังจากนั้นจึงยื่นใบลาออกและออกจากวงการนี้ไป ฮานจี้เหมยมีความเคารพในตนเองสูงมาก เธอไม่มีหน้าจะอยู่ในเหลียนเมืองต่อไปหรอก การตลบหลังของเย่เซินเฉินกับเทียนเหมินเกิดจากการทำงานที่ผิดพลาดของฮานจี้เหมย หากเธอระมัดระวังมากกว่านี้ในการเซ็นสัญญา บางทีอาจไม่เกิดปัญหานี้ขึ้น เป็นความผิดพลาดร้ายแรง เมื่อถูกหลิงคงผลักลงขุมนรกด้วยวิธีทางธุรกิจที่ไร้ซึ่งหลักการ ทัศนคติและท่าทีที่ฮานจี้เหมยมีต่องานจึงเปลี่ยนแปลงไปอย่างพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน น่าเสียดายที่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คล้ายว่าจะสายเกินไป เธอทำไม่สำเร็จ ถึงแม้ฮานจี้เหมยจะสนิทสนมกับคนเหล่านี้ เธอก็ไม่สามารถโน้มน้าวให้ใครเข้าร่วมกับเหลียนเมืองได้เลย ได้กับการปฏิเสธอย่างอ้อมค้อมนับว่าดีมากแล้ว บางคนวางสายทันทีที่รับสาย บางคนถึงขั้นไม่รับโทรศัพท์ราวกับกลัวว่าจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับฮานจี้เหมยและเหลียนเมือง มาถึงทางตันแล้ว คิดทุกวิถีทางที่คิดออกแล้ว ไร้ประโยชน์ ไร้ประโยชน์สิ้นดี จนกระทั่งช่วงค่ำของวันที่ 7 ฮานจี้เหมยกดโทรศัพท์หาจินมู่พร้อมกับรอยยิ้มขมขื่น ถึงเวลาที่อาชีพของเธอจะต้องจบลง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้ฮานจี้เหมยประหลาดใจคือ ผู้ที่รับสายไม่ใช่จินมู่แต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เขาหลับไปแล้วค่ะฉันคือหลัวเวย ต่อให้เป็นฮานจี้เหมยซึ่งสิ้นหวังประหนึ่งน้ำนิ่งในบ่อ ทันทีที่ได้ยินคำพูดนี้ในใจกลับปั่นป่วนขึ้นมา รู้สึกว่าเคยประสบกับสถานการณ์แบบนี้มาก่อน ขอโทษนะคะพวกคุณ หลัวเวยชะงักกรีดร้องเสียงแหลมก่อนจะพูดอย่างไม่สบอารมณ์ หลายวันมานี้ทุกคนนอนในสตูดิโอกันหมดเลยค่ะ อาจินก็อยู่เป็นเพื่อนพวกเราจนดึก คนแก่ร่างกายทนไม่ค่อยไหว ผู้หญิงคนนี้คิดอะไรอยู่ ฮานจี้เหมยรีบขอโทษ ขอโทษนะคะ คือว่าช่วงนี้พวกคุณโต้รุ่งกันหรือ ฮานจี้เหมยตะลึง หลัวเวยไม่ได้ใส่ใจเพียงแต่เอ่ยอย่างสะท้อนใจ ใช่ค่ะโต้รุ่งและผลลัพธ์ก็ออกมาแล้ว การ์ตูนเรื่องใหม่ 2 เรื่อง ฮานจี้เหมยรู้สึกว่าสมองของเธอลัดวงจร จนลืมจุดประสงค์ในการโทรไปเสียแล้ว ค่ะ หลัวเวยยกยิ้มมุมปาก อาจารย์อิงจือเปิด3เรื่อง 3 เรื่อง คุณแจ้งกับฝ่ายเทคนิคหน่อยนะคะ ให้เตรียมพร้อมสำหรับกิจกรรมเปิดตัววันพรุ่งนี้ ไม่ว่ายังไงก็ทัน คือว่า ฉันรู้ว่าคุณสงสัยเกี่ยวกับคุณภาพของการ์ตูนมากกว่า แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะรอดูผลงานดีกว่า หลัวเวยเอ่ยตัดบทอีกฝ่าย รอยยิ้มของเธอเบ่งบาน พรุ่งนี้ 8 โมงเช้าจะต้องมีสักขีพยานในการขึ้นครองราชย์ของอาจารย์ พวกเราจะทำให้ทั่วทั้งวงการการ์ตูนต้องยอมสวามิภักดิ์ เขาจะขึ้นครองบัลลังก์ ตอนที่ 715 เปิด 3 เรื่อง ในช่วงเวลา 7 วันของการลุยงานอย่างหนักหน่วงของสมาชิกทุกคนในสตูดิโออิงจือ การสนทนาบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับปู้ลั่ว อิงจือและเหลียนเมืองรวมไปถึงการทรยศของเทียนเหมินและเย่เซินเฉินยังคงไม่สิ้นสุดลง เรื่องซุบซิบนินทาสถานโลกซึ่งเกี่ยวโยงไปถึงนายทุนหลายรายใหญ่และทั่วทั้งอุตสาหกรรมการ์ตูนทำให้ผู้คนมากมายมีหัวข้อสนทนาในช่วงเวลาว่างของพวกเขา จนกระทั่งในวันที่8 โมงเช้าบนเว็บบอร์ดบางแห่งจะว่าไปนี่ก็เป็นวันที่ 8 แล้วทางเหลียนเมืองยังเหมือนเดิมอิงจือจะมีการ์ตูน2เรื่องมาแทนที่ผลงานใหม่ของเทียนเหมินและเย่เซินเฉินไม่เป็นจริงอย่างที่คิด อุบคุณยังคิดเรื่องนี้กันอยู่เหรอมีใครที่โง่พอที่จะรอด้วยหรือใช้ก้นคิดยังรู้เลยว่านี่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครั้งนี้ปู้ลั่วชนะจริงๆเพียงแต่อิงจือไม่ยอมรับความจริงก็เท่านั้นเองแต่ก็ใช่ว่าจะเข้าใจไม่ได้นะถูกโจมตีซะขนาดนี้เป็นใครๆก็ต้องสติแตกตอนนี้ภาวนาว่าอิงจือสามารถอัปเดตยอดนักสืบชูออลได้สถิติของการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าผลงานยอดนิยมในปู้ลั่วเลยถ้าไม่ใช่เพราะปัญหาปริมาณการเข้าชมของเหลียนเมืองที่จริงผมคิดว่าการ์ตูนเรื่องนี้อาจมีกระแสสูงกว่านี้ จริงสิพวกคุณอ่านผลงานของเทียนเหมินกับเย่เซินเฉินหรือยังเรื่องนิสัยของสองคนนั้นยังไม่ต้องพูดถึงคุณภาพผลงานใหม่ของพวกเขาไม่เลวเลยจริงๆบวกกับระยะนี้ทางปู้ลั่วการ์ตูนทุ่มทอรับยาการโปรโมทเป็นบ้าเป็นหลังความนิยมเลยค่อนข้างสูงเลย ฉันก็อ่านแล้วดีจริงๆถ้าผลงานใหม่ของสองคนนี้เผยแพร่ในเหลียนเมืองจะต้องช่วยเหลียนเมืองดึงยอดการเข้าชมได้ไม่น้อยเลยน่าเสียดายที่สุดท้ายแล้วพวกเขาสองคนเลือกที่จะเหยียบไหล่ของเหลียนเมืองแล้วปีนขึ้นไปบนจุดที่สูงกว่าของปู้ลั่ว ไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้อย่างสนิทใจในระยะนี้ทุกครั้งที่มีการถกเถียงเรื่องนี้มักจะมาพร้อมกับคำพูดแสดงความเสียดาย เช่นเดียวกับที่ชาวเน็ตพูดการ์ตูนใหม่เย่เซินเฉินและเทียนเหมินได้รับความนิยมสูงมากในขณะนี้ เหตุผลส่วนหนึ่งเป็นเพราะผลงานของทั้งสองมีคุณภาพดีและยังได้รับการจัดสรรทรัพยากรบนเว็บไซต์ที่มากกว่าปกติ และการสนับสนุนทั้งสองคนของปู้ลั่วยังมีเจตนาทำลายอิงจือและเหลียนเมือง จุดนี้ทุกคนล้วนมองออกขณะที่เว็บบอร์ดเริ่มโกลาหลมากขึ้นจู่ๆก็มีโพสต์หนึ่งปรากฏขึ้น พวกคุณเปิดเหลียนเมืองเร็วอิงจือเปิด3เรื่องแล้ว ครืนชาวเน็ตทุกคนที่เห็นโพสต์ต่างหัวใจเต้นไม่เป็นส่ำ และหลังจากนั้นพวกเขากดเปิดพันธมิตรตามสัญชาตญาณสวบเว็บไซต์การ์ตูนเหลียนเมืองแบนเนอร์2แผ่นซึ่งแทบครอบคลุมเกือบครึ่งหนึ่งของหน้าเว็บก็ปรากฏแก่สายตาของทุกคนในชั่วพริบตาทุกคนดวงตาเบิกกว้างเมื่อเห็นว่าแบนเนอร์ทั้งสองหันหน้าเข้าหากันแบนเนอร์แผ่นแรกพื้นหลังใช้สีส้มเป็นหลักปีศาจจิ้งจอกเก้าหางอยู่ในท่วงท่าที่งดงามกำหนดสไตล์ให้กับภาพทั้งหมดและเบื้องหน้าของปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมีตัวละครซึ่งรูปลักษณ์แตกต่างกัน นารุโตะ ซาสึเกะ ซากุระ ทาคาชิแน่นอนว่าชาวเน็ตซึ่งยังไม่ได้อ่านการ์ตูนไม่รู้จักตัวละครเหล่านี้แต่นั่นไม่ได้ทำให้พวกเขาตกตะลึงน้อยลงเมื่อเห็นภาพนี้ ฝีมือในด้านการวาดภาพของอิงจือนั้นยอดเยี่ยมมาก พลังโจมตีราวกับระเบิดออกมาจากภาพอย่างรุนแรงด้านล่างของภาพตัวอักษรขนาดใหญ่ตระหง่านชัดชวนตะลึงผลงานใหม่ของอิงจือนินจาจอมคาถาอัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวทุกคนลาเบนสายตาไปยังแบนเนอร์แผ่นที่2อย่างยากลำบากท้องทะเลสีฟ้าเป็นพื้นหลังของภาพกลายเป็นสีโทนเย็นซึ่งตัดกับสีส้มของนินจาจอมคาถาอย่างชัดเจน กึ่งกลางภาพ มือของลูฟี่ถือหมวกฟางเผยให้เห็นใบหน้าเพียงครึ่งเดียว ด้านข้างคือโซโรซึ่งมีผมสีเขียวสาหร่าย ใบหน้าที่เคร่งขรึมคาบดาบในปากของเขา เผยให้เห็นวิชาสามดาบสุดคลาสสิกที่มีสไตล์ของเขา นอกจากนั้นยังมีต้นหนสวยสะพรั่งหุ่นเป๊ะปังอย่าง นามิ เป็นตัวละครที่ชาวเน็ตไม่รู้จักเช่นกัน แต่ก็มีลายเส้นที่อลังการจนเพื่อนไม่คบ ทักษะในการวาดภาพของอิงจือแสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดในแบนเนอร์ทั้งสองภาพนี้ ด้านล่าง มีตัวอักษรซึ่งแลดูสมจริงและหนักแน่น ผลงานใหม่ของอิงจือ ราชาโจรสลัด มีชาวเน็ตที่สายตาเฉียบแหลมบางคน มองเห็นร่างโปร่งแสงซึ่งเชื่อมโยงกันระหว่างทั้งสองภาพนี้ในทันที นี่คือภาพลักษณ์ของชูออในนักเรียนประถมแห่งความตาย ทางซ้ายคือนารุโตะทางขวาคือนินจาจอมคาถาการ์ตูนทั้งสามเรื่องเชื่อมโยงกัน สีส้มแดงเปลวเพลิงโบกสะบัด สีฟ้าครามเกลียวคลื่นโหมซัด ขณะนี้แววตาของทุกคนกำลังสับสน สายตานับไม่ถ้วนเบนสลับไปมาระหว่างแบนเนอร์ทั้งสองฝั่งด้วยความตกตะลึง เมื่อตั้งสติได้ ความตกตะลึงเข้าครอบงำสีหน้าของทุกคนในทันใด เปิด3เรื่อง อิงจือจะเปิด3เรื่องจริงๆ เขายังไม่ยอมแพ้ ราชาโจรสลัด นินจาจอมคาถา นี่คือ2เรื่องที่เขาบอกว่าจะมาแทนที่ผลงานใหม่เย่เซินเฉินกับเทียนเหมิน เป็นไปได้ยังไง เวลา7วันจะไปวาดอะไรได้ พระเจ้าช่วย ท่ามกลางความตกใจครั้งใหญ่จู่ๆก็มีคนค้นพบบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้น พวกคุณดูลองดูสไตล์ของปกการ์ตูน2เรื่องนี้ คงไม่ใช่การ์ตูนสายหลักทั้ง2เรื่องหรอกใช่ไหม ทุกคนตกตะลึงหนังศีรษะชาวาบในทันใด พลันขนลุกซู่ไปทั้งตัว มองจากสไตล์ของหน้าปกแล้วเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆ เป็นเส้นทางสายหลักเช่นเดียวกับเทียนเหมินและเย่เซินเฉิน นี่มันบ้าไปแล้วจริงๆ เขาไม่เพียงวาดการ์ตูน2เรื่องใน7วันเท่านั้น ยังเลือกเส้นทางสายหลักแนวต่อสู้เช่นเดียวกับเทียนเหมินและเย่เซินเฉิน เหมือนว่าอิงจือจะไม่เคยวาดการ์ตูนแนวต่อสู้เลย แบบนี้ก็ได้เหรอ ในเวลาแบบนี้ยังสร้างความลำบากให้กับตัวเองอีก เทียบได้กับการใช้เพลงทีมโฮมไต่ชาร์จเพลงของพ่อเพนเงยเลย แต่อิงจือไม่ได้มีฝีมือระดับปีศาจแบบพ่อเพนเงยสักหน่อย ต่อให้ไม่ใช่การ์ตูนแนวต่อสู้ผมก็คิดว่าเขาไม่น่าจะชนะยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเขาเพิ่งก้าวขาเข้ามาในประเภทที่เขาไม่เคยแตะมาก่อน ผลงานสองเรื่องนี้เกิดมาเพื่อสู้กับเทียนเหมินและเย่เซินเฉิน ถ้าบอกว่าสามารถกำราบผลงานของเทียนเหมินกับเย่เซินเฉินได้ ความนิยมของทั้งสองเรื่องนี้ต้องแตะถึงระดับเดียวกับนักเรียนประถมแห่งความตายถึงจะไหว อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว ไม่มีนักเขียนการ์ตูนคนไหนทำเรื่องเช่นนี้ได้ ความสามารถในการวาดผลงานอย่างนักเรียนประถมแห่งความตายออกมา ก็เพียงพอให้ยืนผงาดหัวเราะลั่นอยู่ในอุตสาหกรรมการ์ตูนได้แล้ว จะเปิด3เรื่องพร้อมกัน ทั่วทั้งวงการการ์ตูนจำต้องคุกเข่าลง นี่มัน บ้าชะมัดบ่นอยู่ทำไมกันล่ะ เขาจะทำได้หรือไม่ได้ดูก็รู้แล้ว ไม่เถียงแล้ว ไม่คุยแล้วด้วย ทุกคนขยับเมาส์อย่างรวดเร็ว จากความประทับใจแรกของหน้าปก บางคนคลิกเปิดเรื่องราชาโจรสลัด บางคนคลิกเปิดเรื่องนินจาจอมคาถา คนที่คลิกเปิดเรื่องนินจาจอมคาถามีมากกว่าเล็กน้อย เนื่องจากลายเส้นของราชาโจรสลัดให้ความรู้สึกแปลกพิลึก และเมื่อชาวเน็ตบางส่วนเริ่มแยกย้ายกันอ่านการ์ตูนสองเรื่อง ข่าวว่าอิงจือเปิดการ์ตูน3เรื่องบนเหลียนเมิงก็แพร่สะพัดไปทั่วทั้งโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วราวกับหญิงสาวโปรยดอกไม้ พรึบพรึบพรึบสะเทือนโลกออนไลน์ทุกสายตาถูกดึงดูดพร้อมกันไม่ทันไรเว็บไซต์เหลียนเมิงก็เริ่มไม่เสถียรขึ้นมา และในขณะเดียวกันปู้ลั่วได้รับข่าวนี้ปู้ลั่วการ์ตูนห้องทำงานผู้จัดการหลิงคงเรียกบรรณาธิการซึ่งมีคุณวุฒิมากที่สุดในแผนกมารวมตัวกันยังห้องประชุม หนึ่งในนั้นยังรวมไปถึงชายซึ่งรูปลักษณ์ไม่น่ามองในครั้งก่อน พวกคุณคงรู้ภารกิจของตัวเองขณะที่พูดประโยคนี้หนังตาของหลิงคงยังคงกระตุกอยู่ตลอดเวลาแม้แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น